สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่วันนี้คุณแม่ก็จะมาทำยำวุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆ ใส่หอยแมงภู่แล้วก็ใส่ปูอัดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาลวกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลวกก่อนเลย เดี๋ยวลวกหอยแมงภู่ก่อนค่ะเพื่อนๆ ยำนะคะยำวุ้นเส้นค่ะ หอยแมงภู่แข็งนะคะเพื่อนๆพอแล้วค่ะ เดี๋ยวกินไม่หมด ปลาชูรส เดี๋ยวเราก็จะใส่ปูอัดลงไปด้วยกันค่ะ นี่เลยเราก็จะใส่คนในกระมังอันนี้ค่ะเพื่อนๆ ปูอัดใส่ลงไปค่ะ กินรอบเย็นนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ อากาศร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวกินเสร็จอาบน้ำค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ไลฟ์สด แล้วก็ใส่กระมังเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลย วางไว้ก่อน เดี๋ยวเอาเส้นลงไป ลวกค่ะ เอาเส้นวุ้นเส้นลงไปลวกค่ะ ฝนก็กำลังจะตกค่ะ มันมืดๆค่ะเพื่อนๆ พอแล้วค่ะ ใส่กะหล่ำปีด้วยค่ะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะลวกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เทใส่เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างน้องแดก
ฮะ
ฉีดยัง
ฉีดแล้ว
เป็นไงอ่ะ
ก็ยังปกติอยู่
อ๋อไม่เป็นไข้หรอกมั้งไม่เป็นไรหรอก
ตอน นี้ยังไม่รู้แล้ว
เออใช่ถ้ามันเป็นไข้ก็คือกินยา
ต้องรอกิน เดี๋ยวเอายาไทลินอลหน่อยเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวเลย
ครับ
จะได้กินยา
กินข้าวที่ไหนน่ะ
หาที่เนี่ยหาเลย
อ๋อเดี๋ยวไปไกลนะลูกเดี๋ยวไปติดมา โรคมันเป็นเยอะ
แล้วหนูเบิร์ไม้แม่ซองไม่ใช่เหรอ
อ้าวเนี่ย นี่ไง
ฉีกมาสักหน่อยเลยแม่เอาไปครึ่งนึง
ไม่เป็นไรหรอกลูกแม่แข็งแรงไปกี่คนน่ะ
ไปแผนกหนูไป4 คนแล้วก็หน่วยงานอื่น
เหรอ ไปลูก
เยอะไป ผลไม้หลายที่มาทั้ง
เหรอ อ๋อเขานัดฉีดกันวันนี้หมดเลย
เครือมาหลายที่ แล้วก็มารวม
เดี๋ยวลงไปยำกันค่ะเพื่อนๆมาค่ะปรุงรสกันค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่ชูรสค่ะเพื่อนๆยำวุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆลูกชายไปฉีดวัคซีนมาค่ะ ของน้องแดกมันยี่ห้ออะไรซีโนแวคล่ะ น้องแดก น้องแดกยี่ห้ออะไรลูก นี่เลยค่ะเพื่อนๆน่ากินมากๆ เดี๋ยวใส่หัวหอมหน่อยค่ะหอมแดงค่ะใส่หอมแขกลงไปค่ะ ครึ่งซีกพอ กินคนเดียวค่ะลูกชายไปกินข้าวนอกบ้านอีกแล้วค่ะ ฝนตกแล้ว ฝนทำท่าจะตกแล้วค่ะเพื่อนๆปอกแป๊กปอกแป๊ก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว ใส่หัวหอมลงไป แล้วนี่เลยค่ะบีบมะนาวอีก น่ากินจังแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีค่ะเพื่อนๆใส่หมดเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศก็มีค่ะแต่ไม่อยากกินนะคะเพื่อนๆ ชิมรสก่อน อร่อยเลยค่ะเพื่อนๆมาดูค่ะ น่ากินจังเลยค่ะ ยำวุ้นเส้นค่ะใส่หอยแมงภู่กับปูอัดนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปกินด้วยกันเลยค่ะ รอบเย็นนะคะเพื่อนๆ น่ากินจังเลย หิวแล้วค่ะเพื่อนๆไปกันเลยค่ะไปกินด้วยกันค่ะ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆรอบเย็นนะคะยำวุ้นเส้นค่ะวันนี้คุณแม่ยำวุ้นเส้นนะคะใส่หอยแมงภู่ตัวใหญ่ค่ะแล้วก็ปูอัดค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ น่ากินมากๆหยุดเลยมาอุ๋ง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 ก็โอ้โหยุ่ง ไปไม่เอาให้แม่กินก่อน อร่อย หอยแมงภู่ตัวโตมากๆเลยค่ะเพื่อนๆหอยแมงภู่ แม่ชอบหอยแมงภู่มากๆ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากๆค่ะ คุณแม่ทำเองนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ อร่อย <laughs> อร่อยมากๆ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยสุดๆ ปรุงเองนะคะ แล้วมะนาวปลูกเองค่ะ มะนาวกำลังดกมากๆเลยค่ะ ลูกโต ใครที่เข้ามาชมคุณแม่ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ เพื่อนใหม่มามุงหลังคาไว้ได้เลยค่ะ จับมือเป็นเพื่อนกันนะคะ อร่อยมากๆ ปังหยุด หยุด ปัง หนีเร็ว ยัง ยัง หมาอยู่ไหน ฮะ ฮะ ยัง เฮ้ย เห่าอะไรไม่เข้าเรื่องน้องปังปัง คุณแม่ก็จะกิน กินคนเดียวก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราอยากกินนะคะ ถ้าเราอยากกินเราก็กินได้ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย